คลิปนี้เป็นแรนดอม เอ่อ คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ทุกเรื่องเลย ความรัก การงาน อกหัก เรื่องทะเลาะวิวาท เรื่อง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นแล้วให้คุณต้อง เลือกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ เอาสถานการณ์ตอนนี้ก่อนว่าเราตอนนี้เราเจออะไร จากไพ่นะครับผม สถานการณ์ตอนนี้เนาะ เรา กำลังเลือกว่าจะไปต่อหรือพอ จะไปต่อไหม หรือจะพอก่อนไหม กับสิ่งที่เกิดขึ้น เรากำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี เรากำลังอยู่ในโหมดที่แบบว่า เนี้ย อ๋อ ยังไงดีเนาะ อ๋อ ยังไงดีเนาะ อ๋อ อะไร คืออย่างเงี้ย กำลังอวยอวยอวนอวนอยู่กับตัวเองว่า เอายังไงดี จะเลิก ยุติ สิ่งที่เราทำอยู่ หรือกำลัง หรือว่าจะสู้ต่อเดินหน้าต่อเพื่อ เพื่อให้มันสำเร็จ เพื่อให้มันกระจ่างนะครับผม รู้ทั้งรู้แล้วว่าผลมันจะเป็นยังไง แล้วถ้าเราไปต่อมันจะเป็นยังไง อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้แหละ กำลังคิดสองจิตสองใจ กำลังท้าทายตัวเอง ขณะเดียวกันก็อยาก พิสูจน์ ให้มัน รู้ความจริงไปสักที อ่ะ มันเป็นแบบนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูว่า มันจะยังไงต่อ ไพ่เปิดมาแบบนี้ มันเป็นช่วงของการชั่งใจ มันก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าไปต่อแล้วมันดียังไง ถ้าหยุดยุติแค่นี้มันยังดียังไง เพราะแต่ละคนมันมีเงื่อนไขอยู่ อ่ะ ถ้า อ่ะ ดูก่อน ดูก่อน เราดูก่อนเนาะ แต่ดูแล้วสิ่งที่เป็นอยู่น่าจะสิ่งที่เป็นที่เจออยู่ในในตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของมีผลประโยชน์กันอยู่แหละ มีผลประโยชน์มีอะไรหลายๆอย่างที่ ที่ดูแล้วคือยัง นี่แหละทำให้คุณต้องอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งตัดสินใจอยู่ว่าจะอะไรยังไงจะจะยังไงประมาณอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยทำให้เรา คิดทบทวนว่าจะยังไงดีนะครับผม มันเป็นผลประโยชน์ มันเป็นผลประโยชน์ ส่วนหนึ่ง มันเป็น เออ เขาตีว่าเป็นผลประโยชน์นั่นแหละ มันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ไพ่ต่อมา มันจะ มันจะดีอ๋อมันจะถลำลึกไปกว่านี้อีกนะ ถ้าไปต่อดีกว่า ถ้าไปต่อมันจะถลำลึกไปกว่านี้ สถานการณ์มันจะถลำลึกไปกว่านี้ นะครับผม ถลำลึกแล้ว แล้ว เป็นยังไง ถลำลึกแล้วเป็นยังไง อ๋อไพ่บอกว่าไปต่อเถอะ อันนี้จากไพ่นะครับไพ่บอกว่าแนะนำว่า ถ้าเป็นเรื่องผลประโยชน์ หรือเป็นเรื่องที่มันมีอนาคตที่สดใสกว่า หรือเป็นเรื่องที่ เอ่อดีกว่าอยู่เฉยๆณสถานการณ์ดีกว่านั่งจมปลักอยู่เฉยๆแบบนี้ไพ่บอกว่า ให้ตัดสินใจว่าเราไปต่อเถอะนะครับผมลุยต่อดีกว่า มันทำอะไรกับเราได้บ้าง กับเหตุการณ์นี้ มันจะส่งผลให้เรา เขาเรียกว่าเอ่อ ยังไงก็ได้ ได้ในที่นี้หมายถึงว่ายังไงก็ต้องได้เออ ยังไงก็ต้องได้ ได้ผลประโยชน์มาได้ปันส่วนมา ได้สิทธิ์ที่จะได้มันมีเยอะ อืมได้โอกาสได้ทรัพย์สินได้ได้แสงได้โอเยอะแยะมากมาย ไพ่บอกว่า ถ้าเราไปต่อ เราจะมีโอกาสเยอะ นะครับผม อืม ผลประโยชน์ในรอบนี้ ดูกว้างๆแล้วกันไม่อาจจะไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองอาจจะเป็นโอกาสหน้าที่การงานช่องทางใดๆสักอย่างหนึ่งนะครับผมมันไม่เกี่ยวมันไม่ได้เป็นเป็นเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวของนะครับผม แต่มองดูแล้วก็คือว่าไพ่บอกว่าไปต่อดีกว่า โอกาสที่เราจะได้โอกาสโอกาสที่เราจะได้ประโยชน์ได้แสงสว่างได้ได้ลืมตาอ้าปากหรือได้ อะไรที่ที่มันดีกว่าตอนนี้มีอีกเยอะนะครับ เออครับผมไพ่ก็ยังพูดว่า ไปเหอะ ลุยลุยแบบเอ่อคนเดียวลุยแบบเดี่ยวๆลุยแบบ เคว้งคว้างลุยแบบคนไร้ที่พึ่งลุยลุยไพ่บอกว่าให้ลุย เอาใจไปนะครับผมลุยแบบไร้จุดหมายเออประมาณนี้ครับผมคือไพ่แนะนำว่าทำไปเถอะดีมันดี ถ้าเป็น กลุ่มเอ่ออันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของคดีความหรืออะไรที่มันจะต้อง มีขัดแย้งแจ้งความกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกฎหมายบ้านเมืองอะไรไม่ใช่นะก็คือว่า สถานการณ์ของคุณที่อยู่ณตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายทำมาหากินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเราได้เริ่มต้นมาครึ่งทางแล้วหรือได้เริ่มต้นมาส่วนหนึ่งแล้วเรากำลังเจอจุดหักเปลี่ยนว่าจะไปต่อไหมหรือว่าจะพอแค่นี้อะไรลักษณะนี้นะแต่ไพ่บอกว่าให้ไปต่อแนะนำให้ไปต่อนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูว่าการไปต่อของเราน่ะ มันมันพร้อมไหมถ้าไม่พร้อม ก็พักก่อนก็ได้ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อ ไพ่นะครับผมเพราะว่าบางอย่าง มันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เงินคือทุน เงินคือน้ำมันเครื่อง เงินคือสารหล่อลื่นที่จะทำให้เราอะไปต่อได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเราพอมีทุนก็ลองดู แต่ถ้าเราทุนหมด หมดในที่นี้หมายถึงว่า ทุนที่จะทำตรงนี้หมดจริงๆอ่ะก็พักก่อนนะครับผมส่วนจะเริ่มตามตามที่ไพ่แนะนำนั้น ก็ลองดูจังหวะ อีกทีนึงก็ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเงินมันหมดอ่ะมันก็ไปต่อไม่ได้นะครับผมเนี่ยจะเรื่องกินจะเรื่องอยู่อะไรสารพัดเลยนะ นะครับ ถ้าอันนี้อันนี้ไพ่บอกว่าถ้าเราเดินต่อมันจะมีความสุขมันจะเจอสิ่งที่เป็น แสงสว่าง สิ่งที่เป็นช่องทางอีกมากมายนะครับผมมีผลประโยชน์รออยู่ข้างหน้า มีอนาคตอันสดใสรออยู่ข้างหน้า หลายๆอย่างที่รออยู่ข้างหน้าไพ่มันก็พูดกว้างๆไปเนาะ เพราะว่าเอ่อ พี่สนก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้เราเองเนี่ยกำลังเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับผมเราก็เลยพูดกลางๆไว้ก่อนนะครับว่าจะพอไหมจะหยุดแค่นี้หรือหรือเราจะไปต่อแต่ภาพรวมไพ่ออกมาบอกว่าไปต่อเพราะเรา ถ้าเรานิ่งอยู่กับที่เราก็เหมือนว่าเป็นคนตายไปแล้วแต่ถ้าเรามีการขับเคลื่อนนั้นแสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่การดิ้นรนในขณะที่ที่มีชีวิตอยู่นั่นก็คือการต้องก้าวเดินก้าวไปข้างหน้านะนี่คือความจริงนะครับ เห็นไหมถ้าไปต่อมันดีแน่ น่าอันนี้น่าจะเป็นบรรดากลุ่ม รายย่อยพ่อค้ารายย่อยหรือเอ่อพวกบรรดาที่เป็นลักษณะเอ่อสตาร์ทเริ่มเพิ่งเริ่มออกเพิ่งเริ่มออกตัวเพิ่งเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปต่อน่าสนใจนะครับผมแต่ถ้า ถ้าเป็นบรรดาเอ่อที่เป็นลงทุนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทบทวนกันเอานะครับผม ไปต่อ โอกาสที่จะได้เงินโอกาสที่จะปั๊มเงินหาหาเงินเป็นกอบเป็นกำมีสูงมากนะครับผมและจังหวะนั้นมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแต่ จังหวะอย่างว่าแหละโอกาสฟลุกเนี่ยมันมีน้อยโอกาสฟลุกเนี่ยมันมีน้อยแต่ถ้าเราทำไปขายของไปหรือดำเนินการไปอย่างสม่ำเสมอนะ รายได้ก็จะมีเข้ามา อย่างสม่ำเสมอ โอกาสก็จะเข้ามาสม่ำเสมอฉะนั้น เราไม่ตกงานเรามีข้าวกินเรามีที่นอนอ่ะคิดอย่างนี้ เนาะคิดอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราบรรเทาความกดดัน ได้มาบ้างบางส่วนดีกว่าไม่คิดให้กำลังใจตัวเองใดๆสักอย่างหนึ่งเนาะ เอ่อการไปต่อของเราอ่ะมันมีผลประโยชน์เยอะนะครับผมหลายอย่างจริงๆนะครับผม ไพ่ก็พูดออกมาเป็นเชิงสร้างแรงบันดาลใจสร้างแล้วก็กระตุ้นความอยู่รอดกระตุ้นกำลังใจให้ฮึกให้เหิมนะครับผมให้ ให้มีกำลังใจในการสู้กับปัญหาแก้กับปัญหา นะว่าแล้ว ให้เป็นกำลังใจ นะครับผม ถ้ากรณีมีการย้ายออก ที่อยู่อาศัยย้ายออก ก็ ก็ไม่เป็นไร ไพ่บอกว่าก็ย้ายก็ย้ายสมมติว่าเขาไล่ที่ ก็ย้ายถ้ามันสุดก็ย้าย นะครับผมถามว่าย้ายแล้วดีไหมก็ดี ย้ายออกก็ดีมันเป็นเหมือนการปรับเปลี่ยนพลังงานของเราด้วยเหมือนกันนะครับ ย้ายที่อยู่ย้ายแผงย้ายกิจเอ้ยย้ายสถานที่ค้าขายย้ายสถานที่ทำมาหากินดีนะครับผมดี ลองลองดูหรือลองดูเอาไป เป็นข้อมูลทางการตัดสินใจก็ได้นะครับผมว่า เออถ้าเราจะไปต่อเราปรับเปลี่ยนย้ายแผงย้ายที่ทำงานย้ายที่ค้าขายย้ายที่ประกอบการหรือย้ายแผนเปลี่ยนแผนดีไหม เผื่อมันจะอย่างน้อยก็กระเตื้องขึ้นแหละนะครับผม เออครับผมไพ่บอกว่าลองดู นะครับผมลองทำแบบนี้ก็ได้เป็นการแก้เคล็ดเอ่อตรงนี้ตอนนี้เราทำแล้วมันได้แค่เนี้ยลองขยับขยายเช่นปรับเปลี่ยนห่วงปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยปรับเปลี่ยนโต๊ะทำงาน ปรับเปลี่ยนรูปแบบปรับคือมีการให้มันมีการปรับเปลี่ยนนะนะ เออถ้ามีการปรับเปลี่ยนบ้างนี่แนะนำมาว่าเออมันก็ดีขึ้นระยะสั้นระยะยาวไม่เป็นไรขอขอให้มีการปรับเปลี่ยนขอให้มีการ ทำแล้วเราสบายใจนะครับผมแต่ไพ่มองว่าถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนจากเดิมๆอ่ะมันก็ดีเหมือนกันนะก็เป็นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรา เอ่อมีกำลังใจเจริญหูเจริญตาสามารถที่จะไปต่อได้อ่ากำลังใจในการไปต่อสร้างการสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานนะครับผม แล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาเช่นทำงานออฟฟิศ ปรับมุมนั้นปรับมุมนี้บนโต๊ะทำงานแต่ถ้าเป็นบรรดาพ่อค้าเจ้าของกิจการก็ปรับนั่นปรับนี่ตามหน้าร้านตาม บริเวณร้านอะไรเงี้ยนะครับผมลองดูเป็น มันเป็น เทคนิคมันเป็นกลอุบายที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เออลืมลืมปัญหา มีความรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋า มีมีสมาธิสร้างสมาธิกับเราได้เหมือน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 กันนะครับผมเห็นไหมครับ เออ ก็ดีอยู่นะ ลองดูนะครับผมไพ่บอกว่าทำวิธีการนี้ก็ได้ ถ้าคิด คิดเป็นในเชิงแบบ เข้าข้างตัวเองก็คือปรับเพื่อ เออมันจะได้ดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นไหมครับ แต่มันดีจริงๆครับผมไพ่บอกว่าดีจริงๆลองดูนะครับผม การไปต่อของเราอะ เห็นไหมครับ มันทำให้เรามีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ลองปรับเปลี่ยน ลองมีการขยับ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่เอ่อเคลื่อน ถ้าถ้าสมมติว่าเราเป็น ลูกจ้างต้องทำงานโต๊ะออฟฟิศอย่างเงี้ย มันต้องอยู่ตรงเนี้ยก็ลอง ปรับเปลี่ยนจัดโต๊ะ ปรับเปลี่ยนจัดโต๊ะจัดมุมโต๊ะจัดมุมซ้ายมุมขวาของเราเองลองดูนะครับผมเผื่อมันจะเป็นการปรับ พลังงานปรับองศาได้ ถ้าเป็นผู้ประกอบการก็ เอ่อปรับนั่นปรับนี่ดูเอา โดยที่ไม่ต้องย้ายที่ทำงาน โดยที่ไม่ต้องย้ายร้านอะไรประมาณนี้ลองขยับซ้ายขยับขวา อ่า เห็นไหมครับอ๋อลองดูนะครับผมไพ่บอกว่า มันหมุนเงินทำแล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยนการ วงจรของเงิน เราทำงานเพื่อเงิน มันจะเป็นการปรับเปลี่ยนให้ให้เอาปรับเปลี่ยนเรียกทรัพย์ ครับผม เป็นการปรับเปลี่ยนเรียกทรัพย์คิดง่ายๆมาสายมูแล้วบอกว่าเออทำอะไรอ่ะก็คือจัดมุมเรียกทรัพย์จัดมุมร้านเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าอะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่เราก็คิดดีไปแล้วเนาะ คิดให้กำลังใจตัวเองคิดเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะครับผม อ่า โอเคการไปต่อของเรารอบนี้ มีความหมายนะครับ การไปต่อของเรารอบนี้ทุกคนเลยจะมีความรู้สึกว่าถ้าเราไปต่อเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ต้องไปต่อแบบมีวัตถุประสงค์ต้องไปต่อแบบมีเป้าหมายต้องไปต่อแบบ รอดอ่ะทุกคนคิดอย่างนั้นอ่ะ นะครับ ไม่เอาแล้วเรื่องเดิมๆไม่เอาแล้วปัญหาเดิมๆไปถ้าถ้าฉันต้องไปต่อมันต้องดีกว่าเดิมมันต้องลุยมันต้องชัดเจนมันต้องเขาเรียก ต้องดีกว่าเดิมต้องแน่กว่าเดิมต้องจริงจังกว่าเดิมนะครับไพ่บอกมา เห็นไหมฮะต้องชัดเจนกว่าเดิม จริงจังจริงใจชัดเจนนะครับผมแน่วแน่กว่าเดิม แล้วก็ คุณคิดไปแล้วว่า มันต้องดีกว่าเดิม ลุยแล้วอะมันเป็นการตัดสินใจที่แบบว่าลุยแล้วก็ไปตายเอาข้างหน้าแล้วล่ะไป เอ่อไปกินข้าวเอา ป้ายหน้าแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันมัน สถานการณ์มันบีบบังคับให้คุณต้อง เดินหน้าไปต่ออย่าง เรียกว่า อ่ะไม่รู้ว่ามันเอาใจไปแล้วอะ คับแค้นข้องใจยังไงก็ต้องไปต่ออึดอัดมันก็ต้องไปต่อ คือมันต้องพิสูจน์แล้วล่ะว่าการไปต่อของคุณรอบเนี้ย มันไปได้ คุณไปได้คุณทำได้แล้วก็มันเหมือนว่าคุณต้องลบล้างความประมาทสบคำพูดของ ของใครหลายๆคนน่ะที่พูดเข้าหูคุณน่ะคุณคุณใช้คำพวกนั้นน่ะมาเป็นแรงผลักดันแล้วแหละไพ่บอกมาแบบนี้นะเพราะว่าคุณไม่ถอยแล้วคุณก็ไม่ยอมแล้วด้วย เห็นไหมฮะคุณไม่ถอยแล้วคุณก็จะไม่ยอมด้วยมันก็เลยออกมาเป็นว่ามันเป็นกำลังใจที่เกิดจากตัวคุณแล้วแหละตอนนี้มันเป็นแรงภายในขับเคลื่อนให้คุณไปต่อแล้วคุณก็มุ่งมั่นมาดมั่นเหมือนประมาณแบบว่า คาดคั้นว่าเราเองต้องรอดต้องรอดต้องรอดอะไรประมาณนี้ครับผมฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ว่าเราต้องรอดไปด้วยกันนะครับผม